เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพ่อแม่พานับถือพุทธศาสนามาซะจนเรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนาหากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่จะไปที่อื่นๆซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาแต่ถ้าเราออกจากเมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆนั้นเราจะรู้สึกปแปลกหูแปลกตาเพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์ เราจึงเห็นได้ว่าศาสนาเ,นเป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้นทั้งทางด้านจิตใจและิริยาความประพฤติมารยาทการแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมายเห็นวัฒนธรรมไทยเรานี้ก็ออกมาจากพื่ศาสนามรารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่าเอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใครเป็นมรารยาทที่นิ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเราการรู้จักบ,บุญจักคุณการ แสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ต้องรู้สึกว่าเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้เด่นในขนบธรรมเนียมเพราะออกมาจากพุทธศาสนาแต่ก่อนเด็กๆก,ก็เกิดกับวดัดพูดไงหา่ๆว่างัันเลยคือมาโตกับวดัดเกิดในบ้านแต่มาโตกับวดัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระแม่เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลําดับลําดาส่วนมากเขาเป็นลูกพระมา กิยามายาที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็นลูกศิ์พระลูกก็เป็นลูกพระและต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระก็ไปค้าข้าวกันมันก็เป็นชาวพุทธขึ้นมาอย่างดีๆหรือเป็นลูกของพุทธคุยาอาการที่แสดงออกจึงน่าดูน่าชมนั้นต่อมาจักคนค่อยเหินห่างจากวัดจากวาเข้าไปโดยลำดับลำดับ ทีอาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับสิ่งสถานที่ต่างๆที่นอกจากเมืองไทยแล้ว,ลวมันก็แปลกหูแปกตาไปเอยก็ยึดออกมานะครัเข้ากันบางอย่างก็มาเป็นค่าสิทธิ์ต่อตนเองโดยที่เจ้าตัวเข้าใจว่าเป็นของดีแต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นค่าสิทธิ์ต่อของดั้งเดิมตอนอย่างนั้นก็มีอย่างทุกวันนี้มันคาเข้าไปหมด นี่คาว่าพุทธแทบจะไม่ปรากฏแล้วแม้แต่ภายในวัดเพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจจิตใจที่เปลี่ยนแปลงเพรามอนนาจของกิเลสย่อมมีความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดนมีความหิวความกระหายอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ทางๆหูจมูกลิ้นกายมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้ว เขาย่งติดยิ่งพันง่ายซึมซาบเขายึดได้อย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเขาถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตนชอบใจแล้วมันก็เลยเผลอไปเผลอไปผลทุทา่าก็มาตำหนิศาสนาว่าไม่กินไม่เป็นประโยชน์กดทวงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไปเสียนี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้วอย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้าติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรการในไหนแม้แต่ครั้งบุธการก็มีพระมหากษัตริย์มีของเขาของเราสมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้นมีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ก็ลบล้างความรู้สึกหรือความเห็นจ่นนี้มีจำนวนมากเขาก็มีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยลำดับศาสนาจีานมีพระมหากษัตริย์ไม่มีและถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญ ปรชนออกมาจากไหนถ้าไม่ไม่ว่าออกมาจากพ่อจากแม่แล้วพ่อแม่ก็ไม่สําคัญยิ่งกว่าประชาชนนั่นไปคนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสําคัญยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสําคัญอะไรมันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสําคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนละกันอยู่คนไม่มีความสําคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัตว์คนที่ว่าถือความ ถือประชาชนเป็นสำคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชนจะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชนถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนั่นมันย้อนกันเข้าตรงนี้ถ้าคนเห็นว่าประชาชนประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญเห็นศาสนาเครื่องดัดแปลงกายวายใจให้เป็นของดีของประเสริฐขึ้นโดยลำดับนี่ก่เป็นของสําคัญศาสตร์เขาก็มีหัวหน้า นี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ําลงไปเรื่อยๆถือว่าสิ่งที่ต่ำๆน่ะว่าเป็นของดีของประโยชน์ยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสียผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้วร้อนยุ่งไปหมดรู้อย่างโดดมานี้จากเวียงการข้ามมาเมืองไทยล้วนี่วันหนึ่งสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประชาชน เมื่อเพื่อประชาชนต้อประชาชนโดดหนีทําไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่ไปก็จะตายประชาชนต้องโดดหนีถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมประชาชนจึงเป็นอย่างนั้นเราพี่นาดูสิมันเพื่อใครเท่านี้เราก็ทราบพอทราบได้อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนนี้สัตว์โลกนั่นฟังสิไม่เรียกประชาชนจะเรียกอะไรครอบไปหมด ไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่าสาัตว์เดรัจฉานก็ให้อภัยให้มีสิทธิเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจนกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่าศาสานาธรรมนะดูดิแล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสําคัญแล้วอะไรจะสําคัญในโลกนี้เพราะว่าศาสนาให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทําลายที่ดูดิ ไทจะให้สิทธิเสมอภาคให้มีความสม่ำเสมอเห็นความสําคัญของการละกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มีเราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสําคัญเพียงเท่านั้นแล้วทําลายประชาชนโดยหาที่หลบซ่อนตัวไม่ได้ข่าคิดหนา้าคิดหาไปเลยโดยมีความเมตตาปานี้อะไรเลยนี่เหลือประชาชนสําคัญอย่างนี้เหลือสําคัญในทางตายเท่านั้นดีแต่สาคัญในความรเ่เรียนเป็นสุด นี่เรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรมใครจะเสกสรรปัญญาว่าดีขนาดไหนก็เถอะขึ้นขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลำดับลำดับมากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่นามาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเองหากว่าเพื่อตามเจตนานั้นแล้วก็จะมาลบล้างศาสนาได้ยังไงศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชน พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดมาใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งกว่าพ่อแม่ผู้การให้กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารกาเรเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดตึ้งการอบรมสั่งสอนตั้งแต่ยังไม่รู้เรียงสาภาวะก็ยังสอนมาด้วยมรารยาทสอนโดยการแสดงออกทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยลำดับธรรมดาหนึน่งไม่ขัดกับหลักศาสนา หลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตุปัฏฐานังบุตรดาลัสสังกโหให้อุธรรมปฐาดูแลบิดามารดาผู้บังเกิดกล้าของตนให้มีความ,มนิ่งเงียเป็นสูบย้ายเกิดความกระทบกระเทอือนใดที่เป็นการถกช้ามพนาจ,จิตใจแล้วการสงการสงเคราะห์ภรรญาบุตรบุตรดารัสสังกโหมีการสงเคราะห์บุตรภรรยา หลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้ศาส,สนามันเป็นของสําคัญแล้วมันก็หมดความหมายแล้วมนุษย์เรากลัวจะไปเจ้าแย่งเอาหางก็มาใส่อย่แล้วสุน,นัขก,ก็จะเดือดร้อนอ้าไปแย่งหางห,งงหางมันก็หวงที่ไปแย่งาหางเดี๋ยมันกัดออกแล้วหาสุน,นัขมันทํากัดตัวเองแล้วจะไปฆ่าสุน,นัขอีกเนี่ยทนเรยเกิดฆ่าสึกเกินไปจนกระทั่งสุน,นัขไม่เดือดร้อนตั้งแต่มัน ตลอดสุนัขก,ก็ยังเดือดร้อนไปด้วยหางก็จะไม่มีก็จะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไม่ได้ตรงไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามาที่หางเขาก็เขาเสียดายเขาก็หงุดหง,หงกดอกัดมาบ้างพอกดัดพอวิ่งหนีเขาก็วิ่งหนีตัวลงก็โกรธหรือเกลียดแค้นเขาก็ตามฆ่าสุน,นัขเลยน่นมันจะเป็นอย่างนั้นเราเห็นนะ่ะชัดเจนเรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรม มันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันดาวฟ้ากับดินงเลยพระงพุทธเยา้าส่งตทรงสอนสอนด้วยความเมตตาให้ความสมุภาพให้สิทธิตามสิทธิของตนที่มีเห็นมีสมบัติเงินทองก็ของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของตัวนั้นไม่ล่วงล้ำไม่ให้กดขี่บังคับซึ่งกันและกันแม้ต่สัตว์ก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำลาย เห็นความสําคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึงความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกันองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะสอนไปหมดนี่แล้พูดทุกหนึ่งศาส,สนาพระมหากษัตริย์เป็นของสาคัญอย่างบ้าง <c oughs> ย้อนเข้ามา ภายในจิตใจของเราศาสนาอยู่ที่ไหนอะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ตัววันนี้ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาสุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเราแล้วศาสนาได้สอนคนให้มีความร่มโมชิดหายอะไรบ้างสอนให้ได้วความสุขความเจริญอะไรบ้างไม่หม่ นีแต่ส่งเสริมรักษาโดยถ่ายเดียวคือรักษาตัวเรานั่นแหละผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจสรุปกงแล้วจริงว่าใจเท่านั้นที่ควรแก่ศาสนาธรรมและเป็นผู้จะได้ผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนาเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาส,สนาเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เนี่ยปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอนก็ได้รับความรลมเย็นเห็นประจักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อยตามกําลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเราเฉพาะอย่างยิ่งการอารมท์ทางด้านจิตใจใจที่เป็นตัวแสนแง่แสนงอนเป็นตัวพิกตัวภยัยเพราะกิเลสยุแย่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลาถ้าจะเทียบกับกิเลสกับรัทีิทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่นยุแย่ก่อกวน ให้แตกให้ทำลายให้เล่าให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนั้นเอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุแย่ก็ควรองนี้จริงไม่จริงไม่สาคัญข,ขอให้ยุได้แย่เล่าก็เป็นคนหูเบาจิตของเราเนี่ยก็เป็นคนหูเบาเชื่อเข้าไปเรื่อยๆเดือดร้อนมาทัางหลายก็ไม่มาคานึงไม่บวกไม่ลบดูผลที่ เกิดขึ้นจากการยุ่ยแย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความยุ่ยแย่นั้นบ้างมันไม่ยอมเห็นนี่ร้อนตังเข้าไปร้อนตังเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบหรอร้อนเพราะเหตุอะไรนี่อย่างมากก็บ่นกันมั่งหรือามากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในจริงถ้าไม่คน้นดูสาเหตุในสิ่งที่มันพาให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องอยุ่ยแย่ครอบครอยู่เวลานี้นอกจากตัวสําคัญที่แทรกอยู่ภายในจิตใจ แล้วเป็นเจ้าอำนาจบังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไรการปฏิบัติธรรมจึงเป็นยาสำคัญที่จะเข้าต้านทานกับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสำคัญนั้นจนสามารถแก้ไขได้โดยลำดับโดยลำดับแต่เมื่อสิ่งที่เป็นภัย้อจืดจางหายไปโดยลำดับ ก็ยอมได้รับความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ขับไล่อะไรขับไล่ตัวพิษตัภัยใจก็มีความสงบร่มเย็นท,ทั้งที่เราไม่เคยเลยตั้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลยเพราะเราไม่ทราบพิธีการที่จะทําใจให้สงบเราเกิดมาวัน คือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ความฟุ้งซ่านบุนวายประจำจิตจิตทั้งดวงเลยเป็นที่ก่อไฟเป็นเตารีดเตาถ่ายตัวเองใช่ไหมเตารีดก็อยู่ที่นั่นเตาถ่ายก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟที่เหลือตัณหาอาสวะมันเผารวนจิตใจอยู่ตลอดเวลาถานที่นั่นเลยเป็นกองเพลิงไปทั้งกอง ไม่เคยเห็นเป็นความสงบต่อเมื่อได้รับการอบรมเข้าโดยลำดับมีกิตตภาวนาเป็นสำคัญเราค่อยปรากฏความสงบเข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อยสงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตปธรรมเป็นเครื่องแผดเผาใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวายใจที่เป็นเหมือนกังหันก็ค่อยหยุด ความหมุนติวต้ววนั้นนิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัสสงบเย็นเหมือใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบายนี่แหละที่นี่พอที่เป็นเครื่องเทียบกันกับความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมาแล้วก็มีทางและมีความพยายามที่จะแก้ไข เรองับดับสิ่งเหล่านั้นด้วยวิธีการคือภาวนาโดยลำดับลำดับจิตที่สงบลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่อมเป็นจิตที่ละเอียดมากเป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มากหาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้เพราะการภาวนาเพราะการบังคับจิตด้วยสติ เป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิตไม่ปล่อยให้จิตคิดไปหาสิ่งที่จะก่อกวนตนเองหรือมาเผาหลนตนเองจิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบเย็นสบายนี่เห็นความสํำพัญของตัวขึ้นมาแล้ว ศรัทธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอรจ,อจ,จะละศรัทธาทันทีทันใดแม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทําก็ตามแต่ความยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอนนอกจากจะพยายามยิ่งขึ้นไปโดยลำด,ำดับๆจนให้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่านี้ไปโดยลำดับเท่านั้น สุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเพียพรพยายามเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความจาคันมั่นหมายลูกๆคำคำเพราะความไม่แน่ใจ,เพ,จ,ใจเพราะความสงสใจเพราะความสออแสวงโดยความเส,สื่อาข,ของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักมีเกฑ์มันก็ปล่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลักยึดอันดีแล้วทีนี้เรากับโลกเรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามาแล้วทีนี้ไม่ค้าคล้ากันไปเสียหมด รนกลายเป็นไฟทั้งกองภายในหัวใจเหื่อจิตมีความสงบเย็นอยู่ที่ไหนก็สบายนั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบลมเย็นภายในจิตเดินอยู่ก็เย็นมีความรื่นเริงบันทึงในธรรมโดยไม่มีความโศกเศร้าหงอยเข้ามาแทรกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอย่างอื่นนั่งอยู่ก็ภาวนา รื่นเริงบันเทิงแต่กับอัดกับทมคือความสงบเย็นใจพิจารณาอะไรก็เป็นอัดเป็นทมเห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดประจักษ์ใจย่อมมีทางเลือกเฟ้นได้เพื่อานาจของสติปัญญาของตนเพราะความสงบเย็นใจนั้นเป็นฐานสําคัญอันหนึ่งหรือเป็นจักขีพยานให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่ว แต่เพืออย่างยิ่งจิตเป็นของสําคัญนะเราพยายามปัดเป่าพยายามแก้ไขพยายามแยกแยะให้จิตออกจากสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนั้นด้วยสติปัญญาเข้าโดยลำาดับลำหับนี่เรียกว่าเรียนเรื่องของตัวเองจนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลำาดับลำาดับรู้เรื่อง,องตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมากน้อยเช่นเดียวกัน ใจก็ยิ่งมีความสนาาพพ่าผาาเผยกำหนดเข้าภา,ายในจิตใจนี่มันสว่างโลกอยู่เลยว่าเบากับเบาเหมือนนว่าเบาไปทั้งทั้งร่างกายความจริงก็คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบาไม่หนักอึ้งเหมือนภูเขาดังที่เคยเป็นมาอยู่ที่ไหนก็รื่นเริงบันถึง,บ,ถงบันคืนปีเดือนผ่านไปก็ ไม่ควรจะสนใจว่ามันผ่านไปเมื่อ,อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่สนใจสนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจรารณาส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้เจริญยิ่งขึ้นและแก้ไขจัแต่แงสิ่งที่จะทาให้อักเฉาเบาปัญญาแก้ไขไปโดยลำหนักอีกก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยองค์อาจกล้าหาญขึ้นตามความเพียนตามความพยายามตามความส่งเสริม ู่ไหนก็เหมือนว่าสูงนะที่นี่นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผยล,ลาก็ว่าไปอยู่หนุนอวกาศนู่นที่นี่เพราะจิตมันสูงจิตมันแปลกประหลาดจิตมันอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิตที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเปลี่ยนของตนอยู่ที่ไหนก็สง่าผ่าเผยดูสินี่แหละผลเห็นเห็นประจักษ์ภานาจิต ปัญญาพิจารณาคือโดยลำดับในสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสสัมพัสแต่ทางตาทางหูทางจมูจกทางยิ้นทางกายแก้ไขอถอดถอนออกเป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลำดับขาดไปโดยลำดับลำดับผลสุดท้ายก่อนแยกรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเ็าแยกออกกันได้จากกันได้รูปเวทนาสัญญาทั้งขานวิญญ,ญาณก็แยกจากกันได้ด้วยปัญญา จิตก,กิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกันออกได้ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือจะแยกเหมือนมีอะไรเหลือที่จะแยกเรากับเป็นยอดแห่งจิตยอด,ยอด,ยอดแห่งธรรมแสนสบายนี่าศาสนธรรมเป็นยังไงบ้างเราพิจารณาเพราะอำนาจแห่งาศาสนธรรมเนี่ยเป็นเข็มทิศทางเดินให้ก้าเข้าม,มาสู่ ธรรมะประทีปคือความสว่างสวัยอันมุริสุขผุดผ่องพานจิตใจซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบังอยู่ด้วยมูลสดมูลแห้งเต็มไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละเดียกมูลสดมูลแห้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลสด้วยกันทับถมกันจนมองหาใจไม่เห็นหกลายเป็นใจไม่มีคุณค่าเห็นถึงนั้นถึงนี่ว่าเป็นคุณค่าไปงมมดหลงโลกหลงมรรอฐานหลงจนเป็นบ้าทั้งสดแต่ร้อน มันมีเต็มแผ่นดินเวลาเราจะไปว่าอะไรตั้งแต่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญามันเป็นบ้าอยู่ทุกแห่งทุกหนโลกมันร้อนก็ร้อนเพราะเรื่องบ้าของมนุษย์อันเด่มันไม่ยอมเดินไปในแถวทางที่สมควรกับคําที่ว่ามนุษย์ฉลาดแต่มันกลับเดินไปด้วยอำนาจของที่เหลสตัณหาวิชาปิดมืดมิดปิดตายไม่รู้เหตุรู้ผลเอาตั้งแต่อำนาจวาสนาของตนเดินเข้าไปกดขี่บังคับโลกทั้งโลกให้มันร้อนทั้งหมด คนไม่รู้ภาษีภาษาก็ร้อนไปหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้นเพราะความมืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนเฉลียวฉลาดอํานาจมากอะไรมันมร้อนไปหมดเนี่ยนั่นเราดูนีี่ความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอํานาจของเจเล็กกับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอํานาจแห่งธรรมมันผิดกันขนาดนั้น แม้อยู่ในจิตดวงเดียวกันของเราระยะที่มันเป็นเป็นบ้าไปส,สุดๆดร้อนๆนั่นกับเวลาเวลาที่มันดีนี่ดูแล้วก็นนะ่ขายขายักขยงในตัวเองไม่ดูนี่เดีย๋ยวพูดถึงเรื่องบ้าเราจะเข้าใจว่ามันมีตั้งแต่อยู่ตามถนนทางเธอนงกมันาง,าง,ง,ง,งานอยู่ตามถนนทาง,าง,ทางแล้วอยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพระยาต่ต้นมันมีอยู่ทุกแห่งทุกหนนั่น และบ้าชนิดนี้เป็นบ้าที่ก่อควรทำความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายไก่ความด้วยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียงนี่บ้าเพ่งผ่านบ้าอํานาจบ้าถสนาบ้าความรู้วิชาลโลกมันร้อนเพราะบ้าประเภทนี้บ้ามห้มองดูเหตุดูผลบ้าความอยากอยากใหญ่อยากโตอยากครองโลกครองสงสารทั้งทั้งติดป่าช้าติติดกับตัวก็ไม่มองดู บ้าลืมตายนีมันทําให้โลกมันร้อนถ้าได้พิจณาความตายแล้ววันสนักสองหนตอนนั้นก็ยังพอจะมีเบรกห้ามล้อบ้างเหงือน,นโลกก็จะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้างีพวกเรารพูดประพฤติปฏิบัตินั้นจึงควรให้มีทั้งขันเร่งคือเร่งต่อความภาคเกียนเพื่อจะสังสมคุณงามความดีให้มากมูลขึ้นโดยลำานัก หมุนพออไรมลัยไปตามเ็มทิศทางเดินแห่งธรรมวิถท่านทรงสั่งสอนไว้เบรกหรือยับยั้งในสิ่งที่เห็นว่าไ,ไม่ดีระว่างหาไหนดำเนินไปด้วยความปลอดภัยก็ไร้ทุกข์ความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละไม่ใช่ความสุขจะอยู่กับภัยความปลอดภัยไร้ทุกข์แล้วก็เป็นความสุข ถ้ยเป็นผู้ร,รับความทุกข์นอกจากใจเป็นตัวสําคัญเท่านั้นไม่มีอะไรใจรู้ทุกข์แก้ทุกไม่หมดขึ้นไปจากใจทั้งสาเหตุที่เกิดให้เกิดทุกข์ก็แก้ออกหมดหรือแต่ทำรุนร้วนภายในจิตใจนั่นแหละท่านเรียกโลกเย็นเย็นตรงนั้นเย็นที่บุคคลผู้นั้น,นสงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบาย ตายก็ไม่ต้องมาห่วงมายายกับซากกับศพต้องเก็บไม่ต้องเผาจะเก็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนตายแล้วใครใครจะมาทํางานทําจบให้เราดีๆทำให้มันดีไปอะไรคนตายทําให้มันดีในขณะที่เป็นอย่างนี้เลยมันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขไมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สําคัญอะไรของร่างกายเป็นของทิ้งแล้วมันถึงตาย มันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งถึงสลัดทิ้งกันลงไปแล้วยังจะไปห่วงปยายอะไรกับกระดูกทราบผีตายนั่นเองอยังไม่เห็นโทษของมันหรือหรขนาดเน่าเฟะไปแล้วยังไม่เห็นโทษของมันหรือมันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วก็ไปตายจนเน่าเฟะย,ยังไปถึงเปห่วงอะไรมันอ,อีกห่วงตัวจิตนี่ที่จะไปหากรอบพบก,กอดชาติไปหาจับจองป่าช้าน หงตัวนี้สร้างกุศลธรรมมาลงที่ตรงนี้ให้มีความเฉลียวฉลาดทันกับกลมายาของเกสอ,อาสวะเห็นเหตุเห็นผลกับตัวเองปไโดยลําดับนั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์หรือสร้างตนโดยถูกต้องจนถึงขั้นอันสมบูรณ์เต็มทีสมกับว่าเราี่เป็นเมืองพุทธพุทธคืออะไรพุทธะแปลว่า,ารู้พระพุทธเจา้าก็หมายถึงผู้รู ทีแรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเราต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบคิดจนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิ์นี่ศาสนาพุทธเราก็ถือศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในสิ่งที่มันเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องภายในจิตพยายามแก้ไขโดยลําเหเรื่องความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งเยือเอามาเป็นอุปสรรคพิจารณาให้มันราบไปหมด เป็นกับตามก็อันเดียวกันนั่นแหละระหว่างก็ธาตุอันเดียวกัน,นอืก็ตื่นมันอะไรเรื่องเกิดเรื่องตายตื่น,นอะไรรู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นหยู่รู้ตามความจริงแล้วจิตก,ก็เป็นความจริงจิตไม่ตื่นเต้นจิตรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจิตพอตัวถึงมังพอแล้วก็สบายหายรู้แย่ก,ก่อกวนตนเองท่นนั้นอะระเอว